อายุไม่น่าจะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับคุณทำอะไรแล้วคุณชอบแล้วคุณรักและคุณอินไปกับมันเนี่ยหัวใจคุณตอบได้เองอยากจะเชิญชวนเลยครับพูดได้คำเดียว สวัสดีครับธนเดชโฉมฉายนะครับเรียนอาหารไทยเบสิก150ชั่วโมงกับครัววันดีครับ พยายามหาโรงเรียนทำอาหารไทยอยู่แล้วก็เห็นครัววันดีขึ้นมาต้นๆเลยแล้วก็หลังๆก็ลองไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปเจอใน YouTube ครับ ก็ที่เลือกครัววันดีน่าจะเป็นความอบอุ่นนะครับรู้สึกเหมือนมีความเป็นครอบครัวความเป็นยังไงครับอารมณ์ความเป็นพี่น้องนะครับเท่าที่พิจารณาดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆแล้วก็อีกอย่างน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ตั้งด้วยเดินทางสะดวก BTS สะพานควายถึงเลย
Next station
ครับ
สะพานควาย
ดีครับรู้สึกสนุกสนานแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองกับสังคมของครัววันดีไม่ว่าจะเป็นน้องพี่หรือว่าอาจารย์หรือแม้แต่ระดับผู้บริหารหรือว่าญาติมิตรสหายของครัววันดีก็ดูจะมีความจริงใจและก็อยากจะเห็นพัฒนาการของผู้ที่มาเรียนทุกคน นะครับ ก็ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับพี่ชอบเกี่ยวกับเรื่องสังคมแล้วก็ความรอบข้างตัวเราอะครับมัน environment น่าจะเป็นอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง การเรียนการสอนหรือว่าการเข้าสู่สังคมใหม่ๆนะครับถ้าคิดว่าตัวเองพร้อมมีเวลาว่างก็อยากจะทำอาหารไทยอย่างถูกต้องก็ขอให้นึกถึงครัววันดีไว้เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลกันแล้วกัน
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี